แล้วก็ตกขาตรงแน่ตรงอยู่จะ
ว่าแต่พอเดี๋ยวผู้เรียนโตขัดโตเนี่ย
แกจะใส่กระเป๋าลุดใส่ผู้แทนลุดที่ ลุดตะปืนที่แม่น
มัดไว้
พี่น้องครับผู้เบิ่งไลฟ์สดจากเพจบอยศิริชัยครับ เมื่อคืนนี้ทำการแสดงอยู่วัดผาสุการามเนี่ยเป็นวัดที่ผมมาแสดงทุกๆปีตั้งแต่ปีแรกเลยที่จริงเป็น ผูกพันกับหลวงพ่อตั้งแต่ระเบียบวาทะศิลป์เนาะ
แล้วเอามาฝากแรมเนาะ
ทั้งมาพักแรมทั้งมากินมาอยู่
มาแสดง
ครับหลวงพ่อกับเมตตากับหมอลำผมเองแค่ใจเกินร้อยได้ครับคณะอื่นๆนะฮะบางวงครับ ผมจักว่าบอยเป็น ลูกศิษย์หลวงพ่อกับโทรมาไปพักแรมวัด ผาได้บ่
วัดผา
ก็โทรมาหาหลวงพ่อ
คารูว่าวัดผานั่น สบายมาเลย
ครับห้องน้ำก็สะดวกสบายครับก็มาใส่หลวงพ่อ5-6 ปีปีแรกๆลำบากกับไม่เก็บบัตรได้กี่ไม่เก็บบัตรได้จะคน
เป็นผู้แค่ว่างมาสอนให้ฟังมาแค่ก่อน
สำรองไปเลี้ยงลูกน้องเขาหมดถึงสิกเที่ยวมาของแต่น้ำหลวงพ่อ ไปเลี้ยงลูกน้องเฮ็ดวงปีแรก นะครับแล้วก็มาขอลอมขาพร้อมน้องพ่อ ปีแรกมาลอมอยู่นี่ปีสองมาอะไรมาติดงานในหลวงหลวงพ่อก็เลยพาไปเห็นอยู่ตลาดแคบๆครับอาศัยบารมีหลวงพ่อเป็นผู้ติดต่อประสานงานให้ยากน้ำคักหลายเติบอยู่เด้
ขึ้น
<laughs> ไม่เก็บมาเดี๋ยวได้เที่ยละ800คนเที่ยละพันคนเนาะพ่อ ก็มีปีกายก็ได้หลายเติบประมาณปี ครับนี่มาแล้วก็เลยมาทำบุญครับ
ศาลารับรอง
สร้างศาลารับรองครับ100,000 บาท นะครับ ให้พี่น้องแฟนคลับทุกๆท่าน
ถวายวันเกิดหลวงพ่อใส่สลาหลวงพ่อ
ได้ สุขกันนะครับก็ถือว่าเป็นไปเป็นบุญมันเกิดครับ นี่หลวงพ่ออยู่ศาลาเองบ่ครับ
ศาลารับรองจะอยู่มาจากข้างล่าง
อ๋อแม่สักข้างล่างศาลารับรองเพราะว่า
เก่าไปอบก็มี
วัดคุณสมเด็จมาวางศิลาฤกษ์ศาลาหลังเก่าเป็นเรื่อง
สิลือ
กฐินแล้ว
นี่
เอา
กฐินแล้ว
มึงเข้าอ่ะ
สีกาคุณสิมาวางศิลาฤกษ์
ว่า
หมองขั้วเป็นสีลือ
เฮ็ดมาเฮ็ดศาลาขอเสวันเป็นศาลาปฏิบัติธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ปัญหาเรื่องครับระวังศาลาฤกษ์แล้วก็จะเป็นสามเรื่องหา
ครับ ก็เลยเตรียมศาลารับรอง
แล้วเป็น
ถ้าคาอบใหม่พวกบนลายบ่พอ
เป็นสามเก่าอยู่นี่ละนะ
ถ้าคาอบใหม่พวกบนลาย
การมาซักกับให้ยุนิยมถวายหา10 40กว่าตัว
โอ้
นะครับก็เรื่อย
ครับ
นะครับเรื่อย
อันนี้พ่อเรือนั่นเราไม่เฮ็ดเป็นศาลา
ศาลาจะไปกุฏิเป็นกุฏิใหม่
ไม่คือเก่าเนาะ อ๋อเอาไม้นี่ไปเฮ็ดกุฏิ
ไป จะ ก็กุฏิงามๆสบาย
แต่นี่ศาลาหลังนี้จะประมาณจักปีละ
ตั้งแต่ปี2500
ก็นับตามพศ ปีนี้ 65 ปี
65
เนี่ย
เกิดก็ต้องเชิญ
เดี๋ยวคำตอบคุณตัวนี้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวัดผานี่ครับจะสิมีโรงอบสมุนไพรนะครับคนอุบลก็ต้องรู้จักนะครับ มาโรง
กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ